แต่แต่ พิซซ่าแต่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย สิเอาไป ให้ชาวใต้
อันนี้บ่
ถึงแล้ว ตอนนี้ ถึงแล้วถึงแล้ว ภาษาใต้ฮอดหน้าเลยเนาะ
อ้าวเน็ตบ่ขึ้นมันเบิดบ่จักใช้โทรศัพท์ตัวนั้นกู เน็ตเบิดแท้ๆนี่ จั่งบ่ขึ้นนี่
ตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะ
แล้วอยู่กับไผ
สบายดี กับทักทายสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟ
เอฟ ซีสุขุทุกคนเนาะ
ซี เบิดซุผู้ซุคน
มื้อนี้พี่น้องบ่าวน้อย ซื้อพิซซ่าซื้อมาแต่บ้านนี่เพราะว่าบ่าวน้อยเขาไปเซฟบ้านนี่เนาะ
แช่ตู้เย็นไว้
ซื้อมาแล้วก็แช่ตู้เย็นเพราะว่า มื้อบ้านนี่มาค่ำเนาะก็เลยบ่ได้มา
จนมัน
จะมันหมุนแล้ว <laughs> จะเป็นจังไดแล้วเพราะว่า
จนกล้องมันจนอัน
บ่าวน้อยซื้อมาเพราะว่าพ่อพ่อกับแม่สาวตายหรือว่าสาวตายบ่เคยกินพิซซ่าเนาะแล้วก็ พ่อเพิ่นมักกินขนมหั้นนะ เห็นในคลิป แกของผากหันเพิ่นกินขนมกับข้าวพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็เลยว่าลองซื้อพิซซ่ามา ถาดหนึ่งหกสิบพันกีบเนาะ ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิมักอยู่บ่เนาะ
ไป เล่น
ไปคันซั้นเราเข้าไปในเถียงกันเลยเนาะมาบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง มากับอ้ายสุกคือเก่า แล้วก็มีแนวสิมาเซอร์ไพรส์ นำเนาะ พี่น้องรอชม รอชมกันเลย จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่แต่บ่ได้มาประมาณ <laughs> อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งบ่ได้มาหา บ่ได้มาถ่ายคลิปพี่น้อง นำพ่อแม่ชาวใต้เนาะ อยู่เถียงนาคือเก่า คือเดิม ของฝากเออแจ่วจักมันยังอยากบอก
โอ้ยเอาเจ้าให้บ่
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นหยังอยู่
สบายดีแม่
สบายดีเด้อ สิต้มมะเขือนี่
<coughs> เฮ็ด
ต้มมะเขือนี่เหียน
โอ
โอ้เสือ
้ ต้มเกลือเนียนกินข้าวอยู่หน้าคือเก่าอีกบ่นี่
เออ
ใช้บอกม่วงสุกไปบอกม่วงแม่
ใช้ฉันพอแล้วอยู่ใช้
พ่ออยู่หัวหน้าเอา
โอ้ท่านได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ไปจูบน้ำ
โอ้ยมาเองมาเอง
จูบน้ำเขาให้นะ
นี่
ใส่
สาตายอยู่นี่เนาะ สบายดี
สบายดี
โอ้พี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ย
สาวตายนุ่งสินเนาะมื้อนี้ <laughs> อยู่หน้าเนาะ พอเราท่านได้มาพี่น้องมื้อนี้คอย
โอ้ยน้องสินว่าหมด
ซื้อพิซซ่านี่ มาฝาก ซื้อมาแต่บ้านนี่แหละแช่ตู้เย็นไว้ เคยกินอยู่เหรอแบบ
บ่เคย
ในหนังนั่นแหละ ในทีวีด้วยแหละ
มันบ่ได้ยืดได้มันเด่นนะ
เออแบบมันเย็นเนาะเดี๋ยวรอพอเพิ่นขึ้นมา เดี๋ยวจังไข่กินพร้อมกันเนาะ
เออแล้วกูจะไปเออนะ
อืม
เราบ่จ้าเราก็บ่เกิดมา
<coughs> ยังอยู่หน้าอยู่เนาะ เฮ้ยมึงไปไล่ฉันสิเขาเมื่อบานดิ
เขาเมื่อตะข่อยนี่แหละพ่อจอนอยู่นะเด้อ
อยู่หน้าเลยเนาะเบิ่งหน้าเบิ่งในเนาะ
เออ
ส่วนกินข้าวกินน้ำก็อยู่หน้าเบิดเนาะ
เออกินข้าวอยู่หน้าข่อยกินข้าวอยู่บ้านกับสไตล์ลูกก็ได้
อืม วันนี้แม่เราต้มบักเขือคือสิเฮ็ดเนียนบ่
เขาคือบ่เฮ็ดฮอดพี่วะ
เออ
สิเนียนบักเขือเนาะสบายดี
ไป
เคยเออสอบถามสาวใต้ก่อนเนาะเพิ่นเคยอ่ากินอยู่บ่พิซซ่านี่เนาะ
เออ
ฮะ
เออ
บ่เคยเนาะคิดอยากอยู่บ่คิดอยากอยู่บ่เห็นเขาเจ้าโฆษณาในทีวีหั้นนะ
อยาก
ข้อยยังว่าเห็นเขากินหั่นก็คือสิเป็นตาแซ่บเนาะมื้อนี้ก็ได้ซื้อมาแต่ส่วนบ่น้อยบ่ค่อยมักปานใดเนาะพิซซ่านี่มันก็ธรรมดาแต่ซื้อมาอ่าให้พ่อเพิ่นกินแหน่เพราะว่าเห็นพ่อเพิ่นมักขนมเนาะมื้อนั้นเนาะเปิดของฝากมาโอ้กินขนมกับข้าวพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นกำลังไปเอิ้นเนาะขึ้นมาพอดีเห็นพร้อมหน้าพร้อมตาบ่ได้มาดนนะบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ให้ซื้อมาสิเด้อพ่อมึงมาแล้วก็ใคร
ตอนนี้พ่อเราขึ้นมาแล้วเนาะ
กินหยัง
ขึ้นมาแล้ว
โอ้กินน้ำบ่
เอาแนวเอาแนวแซ่บมาฝากมื้อนี้
โอ้น่าแซ่บบ่
เออแบบเห็นพ่อมัก
ของแซ่บ
เออเอาสบายดี
กินขนมอะนะสบายดี
เออพอไรฮะ
บ่
ไป
มานี่สิเว้านำ
เป็นได
เอาหยังอีก
สิแต่งเรื่องให้นี่
โอ้สิแต่งหนังบ่
เออแต่งหนังให้
โอ้
บอกเด้อต้นฉบับเด้อ
พอแล้วสิแต่งหนังเออ
เอาน้อย เออ
บอกบอกแน่นี่ผู้ผู้กำกับหนังนี่บ่ได้เรื่องแฮงนี่
เออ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 ผู้กำกับหนังนี่ นี่ผู้ที่แต่งเรื่องให้
บอกกันดิ
เออ
ผู้เข้าเรื่องผู้ทายถ้าว่ามันผิดแล้วก็ตัดออกถ้าบ่ผิดทางเด้อต้นฉบับเด้อ
เออ
เออบอกสิว่า
ต้นฉบับนี่พอสิเว้า
เออเออฟังฟังก่อน
ไปเลยสิเป็นพระเอกเนาะ
มันบ่ถือก็บ่เอาให้บักซุกฟัง
เป็นพระเอกนี่ถือว่า นางตายเป็นนางเอกถ้าน้อยเป็นพระเอกเนาะเขาเป็นผู้กำกับเรื่องคอยในครอบครัวคอยได้
โอ้ โอ
และไอ้ไส้เจ้าและก็แม่เจ้าพอ
้
บานี้ตอนต้นหันให้นางเขาน้อยนี่มาสัมภาษณ์นางตายว่านางตายเฮียนนี่จบสันใดความก้าวหน้าสิไปฮอดไสให้นาง้ตายในว่าโอ้ยคันว่าเป็นไปได้อ้ายน้องนี่อยากไปเฮียนอยากเฮียนไปเฮียนอาชีพและอยากไปเฮียนชั้นสูงและอยากไปเฮียนแพทย์ถ้าน้องจบ
โอ เออเออแม่เนี่ยนะ
และบัดนี้ถ้าน้อยนี่ว่าแล้วถ้าน้อยนี่ว่าเออคันว่าน้องว่าจังซั่นแล้วก็ทางอ้ายก็สิช่วย
อืม
นี่ไดอ้ายก็สิช่วยน้องพอได้ไปเฮียนอันต่อคันถ้าว่าเฮียนจบมเจ็ดนี่นะไปเฮียนอยู่สูง
ยัง
เบิ่งแน่ดิ
อยากมาพอแล้วอยากกินข้าวเข่าอันนี้เนี่ย
เฮ้ย
มาพี่
มึงแน่ติอ่ะมาโลด
แล้วยัง
เฮ้ย เยี่ยมสิเบ้าหรือเปล่า มานี่มาถ่ายอันนี้นี่
แล้วยังอันนั้นอยู่พอแล้วยังสอนเรื่องเฮ็ดหนังอยู่เดือนนี้ <laughs> สอนผู้กำกับเลย บังคับเอาเลยนี่บังคับสาวตายใส่สินเนาะเพิ่นบ่เคยใส่จักเทื่อส่วนใดแม่นใส่สูง
เคยใส่สิน
เดี๋ยวเรา
จะเป็นจังไหน อย่าเรา
เอาเจ้ากินก่อนก็ได้มามาเจ้าฮะ
จะสิมาเว้านะมาเด้อใส่เด้อ
สองคน เออมาติผู้ใดหายใช่บ่
ไอ้ใส่เออไอ้ใส่จ้ะ
แล้วมาแต่แต่กรุงเทพฯบ่
บ่มาแตะลง
อ๋อ
บ่ได้กินก็เอาบ่วงซักบ่บ่
เออมีแต่เอาออกมาเลยมาลงมาลงมาพิซซ่าพิซซ่านี่เบิดมาเลยเด้อ
เฮ้ยมากินอันนี้
แต่
เศร้านะ
แจ่วมันอยู่ไสหนอโอ้มีคนเอาแจ่วออกไปมันจะกัดกินซื่อๆนั่นแหละเออคันมันใหม่มันสิ
ก็บ่เคยกินจักถืออะไร
มันสิแบบเหนียวๆหนึบๆแล้วมั้ง
แม่จังหวะ
ดีนะจะมองจะว่าถ้ามันซื้อ
นี่เนาะพิซซ่า
มันมีหลายเรื่องในกูฮะ
ลองชิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเออวีวีเอาให้เด้ข้าเจ้าอันนี้
เบิ่งดอกสิเบิ่งเบิ่งหน้าวีเบิ่งตาย
ว่าผู้ชายที่เลย
<laughs> ปูสะ
โอ้
อ๋อที่คนละครับก็เลยอ๋ออันนี้นี่
โอ้อันนี้บ่
เออ
โอ
ให้ไปซื้อไหม้
บ่เคยกินเด้อนี่เด้อ
พิซซ่าเอาพี่
ซื้อให้
พิซซ่าพิซซ่าเออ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 
โอ้ยเบื่อคลิปเด้
เอาถ่ายคลิปมาเอามาน้อยมามากิน
ส่งแต่เสา
ขอกันซีคือกัน
มาซิมน้ำกันได้เว้ย
อ่ะ
มากินหนูกินมา
พอลูกเฮาซิมน้ำกันได้
มาเด้อมาเด้อพ่อ
น้อยมาเมื่อไหร่
เออ
แม่พี่น้อง
เออสบายดีมาเด้อน้อยมามาน้อย
มาเด้อมาเด้อมากินของแซ่บเด้อ
วันนี้ครอบครัว
โป๊ก
อ่ามามา
อันนั้นไอ้ไส้เนาะ
เออไอ้
เออ
อันของ
ไส้เออ
อายของสไตล์
สาวไส้เนาะ
ไอ้ของสไตล์
สบาย
ผู้นี้เรา
ตาหาก็มา
สบายดีกล้องนี่ที่ไหน
จะเป็นโจรเออ
อ่าสบายดีกล้องเนาะ
ว่าสบายดี
มาหน่อยเอออ่าพ่อ
โอ้ปง
อันนั้นจะมาเมื่อไหร่
มากิน
อ่า
จกน้อยปงจก
พิซซ่า
มาหน่อยพวกจกกับพี่อันนี้แม่นพี่ไอ้น้องตายเออ
มาผู้ดีคนละสินี่เดี๋ยวขอยซีซีให้เบิ่ง
อ๋อ
มันบ่มีแจวบางน้อยบ่เขาเอาแจวไปบ่
ซื้อมาใส่นี่
ชื่อ
อืม
เอาเนี่ยแจ่วมันไปใส่
มาแต่ปากเส
หมอ
บ่จับบ่เห็น
เอา เป็นบะ
ว่าเอาใส่นี่เดี๋ยวจะไฟเอาออกไป
ไอ้ละอีน่ะ
นั่งกินนั่งแจ่วอยู่ในหันนั่นเด้
นี่น่าคู่กิน
ไม่ทงอย่างว่าจัง
หลายเรื่องเลยกู
ผู้แสบเลย
มันสิแซ่บหยังบ่มี
สิแต่ง
ไม่ใช่
แจ่ว
อันนั้น
โอ้อิหยังก็บ่สมประกอบบักนี่นะมันเฮ็ดอิหยังก็ได้
มันมีแจวจับเนาะ
บอซื้อมาแบบว่า
อืม
จักไฟเอาแก้วออก
แจ่วอยู่ในหันแหละกูนี่เอาออกกูไขเบิ่ง
เฮ้ยเอาออกบ่เอาใจ
อ่ะ
มันก็บ่เห็นเนาะ
ขอยว่าแก้วนี่
อยู่ในหันคือจังแจ่วปรุงในทางข้างนะ <laughs>
เออแสบเนาะ แซ่บอยู่เหรอ
ได้บ่มีแจวเนาะ
เป็นยังไงรสชาติ
ซื้อมาใส่
มา
ขอยหันบ่อยากมากปานใดข่อยเจ้า
เอาเอาหูกระทะมากินในเรื่องถนาชูกูอยากกูอยากกินเบิ่ง
ใส่เบิ่งหะ มีไหมเนี่ยสิลองซิมเบิ่งนี่นะ
เออเขาว่าอยู่
อ่าน่ะ
กูบ่เคยกินจักเทื่อหูกระทะหั่นนะ
บีมาเบิ่งสิลองซิม
น้อย
จะให้ไอ้สุกๆ
มื้อน่ะแนวบ่อันนี้
มาเด้อน้อยเด้อ
ขอยว่าสิอันนี้เห็นแล้วมา
เพิ่น
คือเอาใหญ่แท้
นี่แหละ
เพิ่นบ่มาเพิ่นไปพุ่นเฮ้ย
อันใหญ่แท้
เอามันเป็น
ใส่
เอามาเฮือนนะพี่
โอ้ยสบาย
ข้อยก็ถามแล้วว่าให้มาอยู่บ่บ่ได้มาก็เลยบ่ได้มา
อืม
กูก็ว่าแต่ว่าเขากินเป็ดเหล้า
โอ้หันนี่
แซ่บอยู่บ่
บ่จ้าเขาจังบ่อยากมาหากูกู
บ่
โอ้ยมันบ่ทันมีเวียกเลย
คือ ย่านมากินเป็ดเหล้าบางช่วงบางพาปลามันเปิดกันบ่จังบ่เห็นหน่อยทุนี้มา
บ่แซ่บ
บ่บ่มีเวลา
เฮิงแล้วกูจมอยู่
ข้าวปลาหั่นบ่
บ่อยากมาอยู่บ่มีเวลา
ป้าป้าบ่
บางพาปลาออกชุกก็บ่ได้มาเนาะ
เอ้า
ป้าป้าสุกบ่ได้มาเนาะ
เขาไปไสวะ
ก็ไปลอง
บ่มา
เออเขาไปงานดอง
กินเป็ดละเอาเขาบ่อยากให้หมู่เพิ่นกินอยากมันเปิดกันแบบว่าเอาเป็ดละเอามากิน
โอ้เป็ดกาบ่
เป็ด
เพราะว่าเขาถือ
เป็นละเลย
เป็ดยังก็บ่ได้ข้างในเป็ดนั่น
บ่
คล่
อืมเป็ดกาก็ได้
เจนบ่แซ่บบักนี่น้อยซื้อหานี่
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
กูบ่เคย
แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเงินเดือนยูทูบออกเนาะพี่น้องแล้วก็บ่าวน้อยก็เลยสิมาเซอร์ไพรส์
เออ เออ
พ่อกับแม่เราเลยเนาะ
เออ
กับสาวตายเนาะ
เออ
ต่อ
ไปตีเอียงตี
ไอ้กูตีเป็นนกบุ
ตีเป็นลม
ไปลง
เด้อเด้อถือว่า
ว่ากูก็ไปบ้านกันแหล้ว
เอ้ย
อยู่กกตัวนี้เลย
มีใบพัดนำเนาะครับบ่าวน้อยบ่ได้ไปกดเงินเนาะเอาเงินแน่แต่เงินเดือนเดือนนี้แหละพี่น้องมันก็ได้บ่ได้เนาะเพราะว่าเป็นเดือนที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งโฆษณามันจะบ่ได้เนาะสิได้ซ้ำนี้แหละก็สิให้สาวตายเนาะแล้วก็ให้พ่อแม่เพื่อนแหละร่วมกันเบิดนี่แหละประมาณ
เออ
ห้าแสนกีบเนาะ
อืม
เป็นจำนวนเงินห้าแสนกีบเนาะนี่มีใบพัดนำใบพัด
สองพันบ่ก็ถึงสองพันเนาะ
ย่อมือ
เงินเดือนยูทูบครั้งแรกฮักก็ออกพี่น้องพาแต่เห็ดอ่าคลิปกับชาวใต้ก็ออกเดือนนี้นะพี่น้องรออีกเดือนหน้า
อย่าพาอย่าพาอย่าเว้าอย่าเว้า
พ่อเดี๋ยวบอนี่
เขาจะเอารถนี้ไปซื้อเครื่องมืออื่น
เป็นจะได้แซ่บอยู่บ่
ไปซื้อเครื่องรถไถเด้
บ่กูบอกเอาไปกินกับเขาเนี่ย
ตายเมื่อจะบ่รถที่ตายเขาเตือนในเทื่อนึง
บ่แซ่บ
คอยบอกที่บ่เป็นคอยจะเอารถเจ้าไปก่อนมือ
มันขาด
นี่คือฝากไปซื้อ
เพราะมือนั่นพ่อจะไปส่งฮอดบ้านเจ้าเลยเจ้าบ่
เขาบอกคือจังขอเอาใส่เดี๋ยวไพ่ฉันเอาออกจะไปเอาออก
บุเรรถไถ
ต้องบ่เบิ่ง
หัว
เอ๊ะหน่อยๆเพิ่นคือบ่มากิน
นี่พูดนั่นดิร้านกู
เออหลานมา
มาละ
มา
ฮะพี่
มาเลยน้อย
กินอันนี้น้อยนั่งนี่นะลูกชะ
เอาไปให้บักน้อยนะมันชิด
ไอ้ชายแล้วมาเพิ่งไปไหน
มาแต่ลงชอบ
สองมือเลยมั้งนี่ละพี่น้องเอ้ย
อืม
จะสิเบิ่งสิถามความรู้สึก
พอได้แก้จนเนาะ
ใช่ก็ยืนเสือ
พอได้แก้จนนี่แหละ
นี่น้องห่อเพิ่นนี่เป็นจะได้แสบอยู่ว่าผิดสองผิดสานี่
แซ่บแซ่บแซ่บอืมพอบ่เคยกินจากเทื่อในอดีตนี่
นึกนึกบอนึกว่าพอสิเอาคำเขามากินนะมันนั้นคือจังเห็นกินกับขนมตัวนั้นสำหรับข่อยก็มันมันบ่อันนั้นนะ
มัน
เพราะว่าสมเนาะ
อืม
เออ
สมบ่
คันคนบ่มักก็บ่มักแต่ข่อยหันบ่มักผิดสาหัดซื้อมาให้ลองชิมมึงสิ ไอ้ชายแล้วมักอยู่ กินกินด้วยนะ
ตุ้มกระถือว่าว่าอย่าง
เนาะ
จังบ่าห่ำ
คนบ่เห็นเขาลงตอน
บ่ได้ลงสอนจักเทื่อ
สตาร์
ว่าอยากกินก้อย
เออถามถามพ่ออีกก่อนครอบมีลูกจักคนก่อนครอบครัว
เออ พอมีลูกหกคน
หกคนเนาะ
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองผู้ชาย
ผู้ชายสี่
ผู้ชายสี่
บ่ถือ
เออนางตายนี่เป็นผู้สุดท้ายนางตายเป็นผู้สุดท้ายเลย
หลาย อืม
อืมนางซุกก็เป็นผู้อันนั้นเป็นเอื้อยกก
โดยโดย
ต่อมาแล้วก็
บ่ได้มาเฮิง
เออสมชาย
ข่อยนี่บ่ได้มาเฮิงกินฮอดอยู่
สมชายคำพายคำบาย
อ้ายเอาเมียแล้วอยู่ลงพุ่น
บุญทาย
อืม
นางตายบัดนี้
มีครอบครัวอันจักคนน่ะยังบ่ทันได้มีจักคน
สองสไตล์กับเฒ่าถ่ายอ้ายเพิ่น
มีครอบครัวบ่ อ่า บ่
ยังบ่ทันได้มีครอบครัวอันยังสองเนาะ
เออบ่ทันได้มีครอบครัวยังสอง
อ้าวเจ้าก็โสดวะ
ยังสามยังสาม
เอาโสดน้อยๆ
เออโสดคือกันเนาะ
เออบ่ทันมีครอบครัวยังสาม
ไอ้ใช่
แต่เขาจะมีลูกเลยเฮ้ย
โสดลูกติด
อืม เฮ้ย
ป้า
คันสิว่าก็ยังสี่พุ่นละเฮ้ย
บ่
อืม
ที่ใช้
โดย
คันเพิ่นนั่นนี่บักพายบักบ้ายบักเกิดนี่นางตายนี่
เออ โอ้ยจักจังเลยในจิตในใจ
นี่ <laughs> บางอย่างนี่เป็นจะได้พอมันสอนกำกับหนังเนาะมื้อนี้
อืม อืม
<laughs> เด่นบทเดืองไอ้ชุก
อืมเรื่องบ่เรื่อง อย่าลืมให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย
ไปนี่กับบรรยากาศยามแดงๆเนาะ
อืม
มื้อนี้เพิ่น
พ่อแม่แล้วก็พร้อมเลยเด้อ
พ่อกับแม่เพิ่นมีแต่เมนูอาหารมื้อนี้
อืมมีอาหารอยู่ไร่อยู่นาแล้ว
เนียนมะเขือบ่เห็น
เนี่ยมะเขือ
ต้มมะเขือนี่น้องมีแนวกิน
ตกมา โอ้
<laughs> ต้มมะเขือเนี่ย
แม่เพิ่นว่าอยากกินหมูกระทะอยู่มื้อนั้นว่าสิเอามานี่แหล้วมัน
อืม ถ้าไพ่มากกว่านะเฮ้ย
ถาไผบ่
อืมถ้าไพ่จะเฮ็ด
ถาไผเขาเนาะก็ว่าอยู่
ถ้าไพ่กันนะอยากได้ไพ่เขาหน้าแหล้ว
ว่าเพิ่นอยากต่อไผเขามานี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมอยากต่อไพ่เขามาหน้านี่แหละมันบ่บ่ได้เห็นหุงมัน
ต่อไผเขามา หน้าเนาะ แม่น
ไต่แต่ตะเกียงเฮ็ดจะได้ไต่ตะเกียงไต่แต่หม้อไฟ
<laughs> ข้อยว่าอยู่คันเอาไผเขาก็
แต่ว่าพอที่เซ็กรถไถนี่ที่เอาไปแก้เสาไผ่เลยไปแก้เอาเสาไผ่อยู่ดง
คือสิดีอยู่ อืม
ซื้อเขา
ไปแก้เอามาเองบ่อันนั้นเสาหั้นเนาะ
เออ
ไปแก้เอา
เออจ้าง
เสา
เองเนาะ
เขาตัดบางที่ก็พอขับรถไถบ่ได้แล้วมันก็สิจ้างเขาเอามานะลูกไป
อันนั้นลูกเสาใหม่นั่นเนี่ย
อืม
ซื้อเขาแล้วก็เขาตัดให้แล้วแล้วก็เมารถมา
โดยโดย แม่นแม่นนั่นแหละ
อืม
มันเอาเข้าอันใดมันจั่งสิง่าย
เคยกิน
อืม
เคย
เนาะนี่
อืม
กินก็ได้กินเนาะ
เอามาก็
ก็ได้ไผมาแล้วก็ถอกเสาแล้วบัดนี้
เอาไฟเข้ามาเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีโครงการว่าอยากว่าง่ายๆก็อยากเฮ็ดเรือนอยู่นี่แหละ <laughs> พี่น้องคันเฮ็ดเรือนอยู่นี่มันสิเหมาะสมเพราะว่าเรือนอยู่ข้างในมันอึดอัดพี่น้องมันแคบเห็นบ่ถ้าต่อไฟนี่ต่อมาแต่พู้นแต่บ้านพู้นเข้ามานี่เนาะพี่น้องว่าใส่แสงโซลาร์เซลล์มันก็ใช้บ่ได้เนาะเพราะว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นอยากเอาไฟเข้าหั้นนะมันจั่งง่ายบัดนั้นก็ว่าสิเฮ็ดเรือนอยู่นี้อยู่ในนานี่มันเหมาะสมมันใกล้ทางเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละพี่น้องบัรยากาศยามแลงเนาะตอนนี้ก็สิมืดแล้วเนาะบ่าวน้อยก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ
อืม
ก็ฝากถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
สบายดี
ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายแม่
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
พอต้องไปเสร็จแล้วพ้อกันคลิปหน้า